สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา นะจ๊ะ รถอีแตนแม่งก็วิ่งเยอะเหลือเกิน ไอตอนกูถ่ายคลิปนี่แม่งวิ่งจัง ตอนไม่ถ่ายนี่เงียบ โอเค เอาวันนี้นะครับ มาดูตามสัญญานะจ๊ะ เรื่องซีลคอหลังมังกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4JA 4JJ 4JK อะไรต่างๆ นานานั่นแหละนะ ทุกวันนี้เป็นซีลแบบมีสลิปกันหมดแล้วนะครับ รถใหญ่ก็ด้วยนะ รถพวก 6 ล้อนะครับ ของตระกูลอีซูซุนะครับ เป็นซีลแบบมีสลิปนะ มาดูกัน ซีลแบบมีสลิปมันจะเป็นแบบนี้นะ มันมีปลอกเหล็กอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เป็นซีลสักหลาดอยู่ด้านนอก ตัวปลอกเหล็กตัวเนี้ยมันจะไปรัดกับข้อเหวี่ยงพอดี แล้วก็จะหมุนไปทำให้ช่วยป้องกันไม่ให้ปากซีลตัวเนี้ยเนี่ย ไปทำร้ายข้อเหวี่ยงโดยตรงนะครับ ปากซีลมันจะมารัดอยู่ตรงบริเวณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นซีลแบบไม่มีสลิป เป็นซีลสักหลาดธรรมดาเลยเนี่ย มันจะทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยในอนาคตเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ก็พูดถึงว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แหละ ซีลแบบเป็นสักหลาดนะ แต่ว่าที่อู่ผมเนี่ยเลือกใช้เป็นซีลแบบมีสลิปตลอดนะครับ ถ้าของแท้มีสลิปก็จะใช้เป็นสลิปนะครับ แต่ว่ามันต้องมีเครื่องมือในการทั้งถอดและใส่นะ ต้องมีเครื่องมือในการทั้งถอดและใส่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการถอดเนี่ยเขาถอดกันยังไงเดี๋ยวให้ดูวิธีการถอดก่อน
A few moments later.
นี่คือข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงที่เปลี่ยนออกนะ ของเดิมเขาก็เป็นซีลแบบมีสลิปนะครับดู ซีล ตัวสักหลาดเนี่ยออกไปแล้ว นะ นี่คือสลิปของมันนะครับ แยกชิ้นส่วนออกมานะ สังเกตได้เนี่ยว่า ตรงนี้บริเวณนี้ มันจะมี บานๆออกนิดนึง นะครับ นิดนึง เครื่องมือพิเศษตัวที่ใช้เอาออกเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไหนขอดูหน่อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะแยกออกได้หมุนออก นี่แยกออกได้เป็น2ชิ้นนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็จะมี เป็นร่องเล็กๆอย่างนี้นะ เอามาเกาะ ตรงนี้ นี่เห็นไหม ตัว บ่าเนี่ย เล็กๆเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ตรงบ่าสลิปพอดี นี่ นะครับ ตัวนี้มันจะมาเกาะ บ่าสลิปพอดี นี่ แล้วก็ประกอบชิ้นที่2เข้าไปใส่เข้าไปถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ไขควงนะครับตีออกได้แต่ว่าก็ระวังข้อเหวี่ยงจะได้รับความเสียหายนะผมไม่แนะนำให้ใช้ไขควงสับออกแต่ว่ามันก็พูดถึงมันก็ใช้ได้แหละ นะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ safe safe ปลอดภัยจริงๆเนี่ยมันมีเครื่องมือพิเศษที่สำหรับถอดเหมือนกันพอได้เกาะ2ชิ้นเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวปลอกเนี่ยปลอกที่ใส่กับตัวแกนเหล็กที่เอาไว้ยันออกเนี่ยหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปให้สุด นะครับ ตอนนี้นะครับพวก 1.9 เนี่ย Blue Power เนี่ยก็เริ่มจะเสียกันแล้วนะซีลข้อเหวี่ยงหน้าและซีลข้อเหวี่ยงหลังเนี่ยก็ดันเป็นไอ้สลิปแบบนี้แล้วก็ไซส์ไม่เหมือนกับ 4JK ด้วยนะตัวเนี้ยใช้ได้ทั้ง 4JA 4JJ 4JK นะครับเครื่อง Direct เครื่อง Common Rail เนี่ยใช้ได้หมดนะเหมือนกันหมดไซส์เท่ากันใช้ซีลตัวเดียวกันหมดทุกอย่างแต่ว่าถ้าเป็น 1.9 Blue Power เนี่ยมันเล็กลงกว่าเดิมต้องซื้อเครื่องมือเพิ่มอีกนะต้องอัปเดตเครื่องมือให้ทันนะครับ นี่แล้วเราก็ขันออกเอาบล็อกลมยิงเลยดีกว่าไหมนี่นะครับยิงเลย นี่ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ นี่คือวิธีการเอาออกนะ ไม่ทำให้ข้อเหวี่ยงเสียด้วย ไม่เป็นรอย นี่คือสลิปของมันโอเคมาดูวิธีการติดตั้งเข้าไปอันนี้ตัวเครื่องประกอบเสร็จแล้วนะครับวิธีการติดตั้งซีลใหม่เข้าไปมาดูนะครับเครื่องมือ ก็จะมีประมาณนี้นะ เป็นชุดของเขา มีตัวนี้เป็นฝาประกบ แล้วก็น็อตยึดตัว หลังข้อเหวี่ยงเนี่ย2ตัวแล้วตัวนี้เป็นฝาดัน นะครับก่อนอื่นก็เอาน้ำมันหยอดหลังข้อเหวี่ยงนะน้ำมันก็ได้จระบีก็ได้ให้มันลื่นๆสักนิดนึงนะครับ ห้ามใช้น้ำลายนะใช้น้ำมันได้แต่อย่าใช้น้ำลายเดี๋ยวเป็นสนิม ติดตั้งตัวนี้เข้าไป มันจะทำให้อะไหล่เนี่ยคงทนมีความทนทานมากขึ้นนะครับดีกว่าเราไปใส่ซีลพวกที่ว่าไม่มีสลิปนะ ตัวนี้จะดีกว่าเยอะเลยแหละนะครับพอติดตั้งเข้าไปแล้วขันให้แน่น เครื่องมือต้องลงทุนครับ อย่าไปตีนะครับถ้าใช้แบบซีลแบบมีสลิปเนี่ยอย่าไปเอาค้อนตีอย่าไปคือไปกระแทกมันอ่ะมันจะเบี้ยวนะครับแล้วก็จะเสียเมื่อก่อนผมเคยพยายามอยู่ก็เสียซีลไปหลายตัวครับ 3-4 ตัวจนต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะนะเอา น้ำมันทาแล้วสวมซีลเข้าไปนะครับ นี่สวมซีลเข้าไปมันจะพอดี นะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาถ้วยตัวนี้ นี่ถ้วยที่ดันซีลเนี่ย ประกบเข้าไป มันจะพอดีของเขา แล้วก็เอาน็อตที่เขาให้มาในชุดเนี่ย หมุนเข้าไป น้ำมันทาสักนิดนึง โอเค ขันเข้าไป จะขันก็ได้เอาบล็อกลมยิงก็ได้นะครับ นี่ไม่ยาก เห็นไหม ตรงเป๊ะนะครับรับประกันว่าไม่มีรั่วซ้ำแน่นอนนะครับซีลคอหลัง ไม่ต้องไปลุ้นว่าเอ๊ะตีซีลเข้าไปมันเอียงไหมมันเสียหรือเปล่านะครับถ้าอย่างเป็นซีลสักหลาดเนี่ยบางทีตีเข้าไปก็มีหลอนๆนะว่ามันจะเอียงจะเบี้ยวหรือเปล่าจะรั่วไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่เคยใช้เป็นซีลมีสลิปมาเนี่ย ไม่เคยมีต้องยกเกียร์รอบ2เลยนะไม่เคยมียกลงมาทำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับพอดีเป๊ะทุกคันนะ ไหนขอดูหน่อย นี่ ขันเข้าไปให้มัน เสมอ นะครับ นี่คือแน่นแล้วนะนี่ขันแน่นแล้วอ้าวเอาออก ดูสิ ผลงานสวยไหม ช่างต้องอัปเดตครับเครื่องมือนะ วิธีการถอดใส่ง่ายๆเขามีถ้าเข้าศูนย์บริการเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือแบบนี้แหละนะครับในการถอดแล้วก็ใส่ ซีลคอหลังเอาถอดออกให้หมด นะครับก็จะใช้เครื่องมือแบบเนี้ย นะครับศูนย์บริการเขาใช้กัน นะ คือมันมีความเป็นมาตรฐานกว่านะครับแล้วก็ ตรงตามวิธีที่ระบุในคู่มือการซ่อมมาเลยนะว่าจะต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ ยันเข้าไปศูนย์จะไม่ใช้ซีลแบบไม่มีสลิปนะครับเพราะว่าเขามีเครื่องมือถอดใส่ เครื่องมือพวกนี้มีขายสำเร็จรูปนะผมเคยสั่งทำตัว 1.9 Blue Power เนี่ยเพราะว่าตอนนั้น ของลูกค้าเนี่ยมันรั่ว รถยังใหม่ๆอยู่แต่รั่วแล้วเขาก็ไม่อยากจะ ไปเปลี่ยนที่ศูนย์อยากให้ผมเปลี่ยนผมก็ต้องเสียเงินน่ะให้เขาสร้างเครื่องมือให้นะครับก็แพง แพงมากแพงกว่าไปสั่งซื้อเนี่ยประมาณเกือบ3เท่าตัวนะโคตรแพงเลยแต่ก็จำเป็นจะต้องหานะครับเพราะว่าที่ศูนย์เขาไม่มีเครื่องมือขายเขาไม่ขายให้ นะนี่ดูผลงาน สวยไหม นะครับ เป๊ะ เป๊ะหมด ไม่ต้องกลัวรั่วกลัวซึมไม่ต้องทากาวนะ ผมเห็นบางคันน่ะช่างโอ้โหกาวแม่งโปะมาเลยอะลูดเลย ลูดยาวหมดเลยมองไม่เห็นซีลเลยเพราะว่าอะไรกลัวรั่ว กลัวงานตีกลับเดี๋ยวจะต้องมาเหนื่อยยกอีกนะครับเพราะว่า ใช้เป็นซีลแบบสักหลาดไม่ใช่ซีลแบบสลิปอย่างนี้นะ เอากาวโอบมาชนิดที่แบบหมดเป็นหลอดอะค่ากาวนี่แบบนะนี่สวย ผ่านนะครับ เป๊ะ นี่คือ ใส่ซีลคอหลังแบบมีสลิปนะ ก็ไม่ยากนะครับมันช่วยงานเราได้เยอะนะครับ เครื่องมือแต่ว่าเครื่องมือต้องมีทั้งเครื่องมือถอดและเครื่องมือใส่นะครับอ้าวให้ดูอีกทีนี่คือเครื่องมือ ถอดซีลแบบมีสลิปนะครับ ส่วนเครื่องมือใส่ก็นี่ตัวนี้ชุดนี้นะ นี่ ชุดนี้ของเขา ใช้มา หลายคันแล้ว หลายร้อยคัน นะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ นอกจากว่าจะไปทำหายนะครับ โดนลักโดนขโมย ซื้อทีเดียวใช้ได้นู่นแหละ นะครับ นี่หน้าตามันจะอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ง่ายๆนะ การเปลี่ยนซีลก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับจะไปหนักก็ตรงค่าบริการค่าแรงเนาะยกคลัตช์ลงมายกเกียร์ลงมานะครับ ทำการล้างทำความสะอาดข้างหลัง แล้วก็วิธีการตรวจสอบนะว่าซีลคอหลังเนี่ยรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยก็ดูง่ายๆครับเจ้าของรถดูเองก็ได้นะ มันจะมี แผ่นเหล็กปิดอยู่ข้างหลังอย่างนี้ลองปิดแผ่นเหล็กเข้าไปเจ้าของรถตรวจสอบเองก็ได้นะครับตระกูลอีซูซุทุกรุ่นหรือว่าจะเป็นรถกระบะอะไรก็ตาม ตรวจสอบได้หมดตรวจสอบเองได้นะครับเนี่ยมันจะมีแผ่นเหล็กปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยว่ามันรั่วไหมเนี่ย เราดูตรงนี้ มันจะมีช่องมองเห็นอยู่ บริเวณตรงนี้ น้ำมันเนี่ย ถ้าซีลคอหลังรั่วเนี่ยมันจะไหลลงตรงนี้ แล้วก็มาอาบอยู่ช่วง บริเวณด้านล่างอ่างตรงนี้ นี่คืออาการที่ว่าซีลคอหลังเนี่ยมันรั่วนะครับก็ต้องมุดเข้าไปใต้ท้องนะไฟฉายส่องดูว่ามันมีน้ำมันเนี่ยอาบตรงนี้ไหมโดยเฉพาะตรงนี้นะ ถ้ารั่วข้างๆนี้ไม่เกี่ยวนะครับรั่วข้างๆนี้ไม่เกี่ยว เราก็มองขึ้นไปนะมองเหนือหัวหมูเกียร์บริเวณตรงนี้มันจะเป็นหัวหมูนะถ้าเกิดว่า น้ำมัน มันไหลมาจาก ทางด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นชุดบนพวกยางฝาครอบวาล์วรั่วหรือไม่ก็เป็นท่อน้ำมันต่างๆรั่ว นะครับต้องสังเกตกันดีๆดูเองก็ได้นะ ไฟฉายส่องมาจากข้างๆบริเวณนี้ก็อาจจะเห็นแต่ถ้าข้างบนเนี่ยมันแห้ง นะ แล้วมันมีน้ำมันไหลเฉพาะจุดนี้ นะจุดเนี้ยประมาณตรงเนี้ย ก็คือ 90% จะเป็นที่ ซีลคอหลังเนี่ยรั่ว นะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอนะเคยเจอแต่ว่าก็น้อยน้อยมากนะครับมันจะรั่วออกจากพวกตาน้ำมันพวกนี้ ตาน้ำมัน ก็นานๆจะเจอทีหนึ่ง ไม่บ่อย นะครับ100 คันจะเจอสักคันหนึ่ง พวกตาน้ำมันมันหลุดได้ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะไหลแรงมากนะครับสตาร์ทเครื่องนี่ออกมาเป็นน้ำตกเลยนะ ส่วนถ้าเกิดว่าซีลคอหลังรั่วเนี่ยก็จะแค่ซึมๆออกมาเป็นดำๆฝุ่นจับอะไรบริเวณตรงนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสั้นๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนซีลคอหลังแบบมีสลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับติดกระดิ่งนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะทางด้านล่างขวาก็มีปุ่มกดติดตามนะครับกดติดตามให้นิดนึงนะตอนนี้ 70,000 กว่า Subscribe แล้วขอบคุณนะขอบคุณทุกคนมากๆครับที่กดติดตามกัน โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันถ้ามีสาระอะไรเดี๋ยวเอามาลงให้ดูอีก คลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ